ทางลัดสู่อิสรภาพทางการเงิน คุณควรจะรู้เรื่องของ Active Income และ Passive Income ครับ คุณอาจจะคิดว่าคนหาเงินเก่งมีรายได้เยอะจริง แต่ก็ต้องทำงานและเหนื่อยตลอดเวลาใช่หรือเปล่า ถ้าเขาคือคนหาเงินเก่งที่มีรายได้แบบเดียว เรียกว่า Active Income หมายถึงรายได้ที่คุณได้มาจากการทำงาน ต้องแลกไปด้วยแรงและเวลา ทำแค่ไหนก็ได้แค่นั้น ไม่ทำก็ไม่ได้ คนหาเงินเก่งที่มีรายได้ Active Income แบบเดียว อาจจะหาเงินได้จากงานประจำที่ได้เงินเดือนหรือว่ามีค่าคอมมิชชั่นสูงๆ งานอิสระที่ได้ค่าจ้างสูงๆ การขายที่สร้างรายได้เยอะๆ หรือว่าทำหลายอย่างก็ได้ อยู่ที่เขาจะบริหารเวลาได้ดีแค่ไหน แต่คนหาเงินเก่งที่มีรายได้อีกแบบนอกจาก Active Income เรียกว่า Passive Income ซึ่งหมายถึงรายได้ที่คุณได้มาโดยไม่ต้องทำงาน หรือทำงานในแบบที่คุณต้องการ หรือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นแม้ขณะที่คุณไม่ได้ทำงาน เพราะคุณได้สร้างบางสิ่งบางอย่างไว้ก็คือระบบ และสิ่งนั้นก็ทำงานและทำเงินแทนคุณ รายได้ Passive Income อาจจะคงอยู่ระยะหนึ่ง หรือว่าหลายปี หรือยาวนานต่อเนื่องตลอดไป มันก็อยู่ที่ว่าสิ่งที่คุณสร้างไว้คืออะไร หรือว่าระบบอะไร เช่น ถ้าคุณลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า บนทำเลที่มีศักยภาพ ทรัพย์สินนั้นอาจจะสร้างรายได้ให้คุณตลอดไป ตราบใดก็ตามที่คุณยังไม่ขาย คุณก็ได้ค่าเช่าต่อไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณลงทุนในหุ้นปันผลระยะยาว หรือว่าเลือกหุ้นที่ดี คุณอาจจะได้กำไรจากเงินปันผลต่อเนื่องตลอดไป หรือจนกว่าคุณจะขายหุ้น หรือถ้าคุณสร้างทรัพย์สินทางปัญญา คือผลงานที่สร้างขึ้นจากความคิดหรือความคิดริเริ่ม เช่น หนังสือ คอร์สออนไลน์ ซึ่งคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ คุณก็อาจจะมีรายได้ต่อเนื่องทุกเดือน เป็นเวลาหลายปีจากหนังสือขายดี หรือว่าคุณอาจจะมีรายได้จากคอร์สออนไลน์ช่วงหนึ่ง เพราะบางคอร์สเมื่อเริ่มเนื้อหาไม่ทันยุค ก็ต้องทำคอร์สใหม่ ไม่สามารถขายได้ตลอดไป แต่ยังไงก็ตาม Passive Income ก็คือรายได้ที่มหาเศรษฐีและคนที่เข้าใจ mindset การเงินที่ถูกต้อง ตั้งเป้าที่จะมีมัน เหตุผลไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาต้องการหาเงินให้ได้มากที่สุด จึงต้องการมีทั้งรายได้ Active Income และ Passive Income แต่เพราะพวกเขาเข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาได้จากรายได้สองแบบนี้แตกต่างกัน หรือว่าตอบโจทย์ชีวิตที่พวกเขาต้องการแตกต่างกัน และนี่ก็คือสิ่งที่คุณต้องจำเอาไว้ รายได้ Passive Income มีไว้เพื่อเวลา เมื่อคุณมีรายได้โดยไม่ต้องทำงาน คุณจะมีเวลาได้ใช้ชีวิตและมี financial freedom หรือว่าอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งคุณฝันจะมี ซึ่งไม่ได้หมายถึงคุณร่ำรวย มีเงินมากมาย แต่ยังมีความกังวลเรื่องเงิน เพราะกลัวว่าวันหนึ่งเงินจะหมดไป คุณจึงยังต้องทำงานตลอดเวลา ไม่มีเวลาและไม่ได้ใช้ชีวิต แต่การมีอิสรภาพทางการเงินหมายถึง คุณไม่มีความกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป เพราะคุณรู้ว่ามีบางสิ่งหรือว่าระบบที่คุณได้สร้างเอาไว้ ที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณตลอดเวลา ในระยะยาวหรือตลอดชีวิตคุณ และรายได้นั้นก็มากพอที่คุณจะใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องตื่นขึ้นมาทุกวัน และคิดว่าจะต้องหาเงิน คุณอาจจะพักผ่อนไปเที่ยว หรือทำสิ่งที่คุณรักก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้มีเงินมากมาย และไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่คุณคือคนที่มั่งคั่ง และมีชีวิตที่มีความสุขกว่าคนที่ร่ำรวยบางคน เพราะคุณมีเวลา จะให้ดีที่สุดนะครับ มีทั้งเงินและเวลา และคุณก็มีรายได้มากพอที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบชีวิตที่คุณต้องการ ดังนั้นจำไว้ว่ารายได้ passive income มีไว้เพื่อมีเวลา สุดท้ายแล้วเวลาที่จะทำสิ่งที่คุณอยากทำมันคือเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต ส่วนรายได้ active income มีไว้เพื่อ passion ของคุณ เมื่อคุณมี passive income มากพอที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกแล้ว คุณย่อมมีเวลาและว่างมากพอที่จะทำในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่คุณสนุกกับมัน หรือว่าสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตคุณ รู้สึกท้าทาย รู้สึกว่าฉันได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ อะไรก็ตามที่คุณทำได้ โดยไม่ได้ตั้งเป้าที่จะทำเพื่อเงิน นั่นคือ passion แน่นอนครับ คุณอยากจะได้เงิน และย่อมดีกว่าถ้าสิ่งที่คุณทำสร้างรายได้เพิ่มให้กับคุณอีก แต่เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง passion หรือว่าความสุขที่จะทำก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง เชื่อว่าคุณเคยจินตนาการความรู้สึกในวันที่คุณทำบางสิ่ง และคุณก็สนุกกับมัน โดยไม่ได้สนใจเรื่องเงินแล้ว เพราะคุณมีเงินมากพอ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องการ และยิ่งคุณไม่โฟกัสเรื่องเงิน คุณจะยิ่งทำบางสิ่งได้ยอดเยี่ยม ยิ่งประสบความสำเร็จ และคุณจะมี active income มากอย่างที่คุณไม่คาดถึง ไม่มีใครอยู่ได้โดยไม่ทำงานหรือไม่ทำอะไรเลย แม้คนรวยที่สุดในโลก ดังนั้นแม้คุณจะมี passive income มหาศาลแค่ไหนก็ตาม คุณก็จะต้องยังมี active income ก็คือเงินจากสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณไม่ได้ทำเพื่อเงิน และเชื่อเถอะว่านั่นคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่คุณอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่ก่อนอื่นคุณจะต้องคิดอย่างคนที่มีอิสรภาพทางการเงินซะก่อน จงคิดว่าคุณจะต้องสร้างรายได้ passive income ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ให้มันมากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเวลา มีความเป็นอิสระ ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต วิธีคิดและการเงิน และตั้งเป้าที่จะมีรายได้ active income ด้วย และที่สำคัญมันต้องมีไว้เพื่อ passion และ passion นี่เองครับทำให้คุณทำสิ่งที่คุณทำอย่างมีความสุข จะเรียกได้ว่ามีทั้งเงิน เวลา และความสุขไปพร้อมๆกัน เหตุผลที่บางคนหาเงินได้มากกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาทำให้คนจ่ายเงินให้คุณค่าของเขา ไม่ใช่เวลาของเขา เขาอาจจะเลือกทำงานที่มีนายจ้าง แต่เขาก็ต้องได้รับเงินเดือนตามคุณค่าของเขา นั่นคือเงินเดือนที่สูงมาก เพราะเขาคิดว่าเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นถ้าคุณต้องการความสามารถของเขา คุณก็ต้องยอมจ่าย เพราะเขามีทางเลือก เขาอาจจะเลือกไม่ทำงานให้คุณก็ได้ เขาสามารถทำงานอะไรก็ได้ ให้กับใครก็ได้ ที่ไหนก็ได้ เพราะเขามีคุณค่า และเขาก็ขายคุณค่าของเขาในราคาสูงด้วย ตรงกันข้าม บางคนเลือกทำงานแบบขายเวลา หรือว่าได้ค่าจ้างตามเวลา อาจเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่มีความสามารถ หรือมีความสามารถที่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา เขาขายเวลาของเขา ขายในราคาที่ถูกด้วย จึงไม่แปลกที่เขาไม่เคยได้งานดีๆ เงินดีๆ เพราะความจริงก็คือ เมื่อคุณมองว่าเวลาของคุณราคาถูก คนอื่นก็จะจ่ายมันในราคาถูก เมื่อคุณมองว่าความสามารถของคุณราคาถูก คนอื่นก็จะจ่ายมันในราคาถูก คนที่มีความสามารถส่วนใหญ่จะไม่ทำงานแบบขายเวลา แต่จะทำงานแบบขายคุณค่ามากกว่า นอกจากคนที่มีความสามารถ แต่คิดว่ามันไร้ค่าสำหรับพวกเขา พูดง่ายๆก็คือ เขาไม่ต้องการค่าจ้างโดยคำนวณจากเขาทำงานให้คุณวันละกี่ชั่วโมง แต่เขาต้องการค่าตอบแทนโดยดูจากความสามารถของเขาสร้างผลประโยชน์ให้คุณมากแค่ไหน กฎสำคัญก็คือ พวกเขาจะต้องจ่ายให้คุณค่าคุณ ไม่ใช่เวลาของคุณ เพราะคนที่จ่ายให้คุณค่าของคุณ เขาจะตีราคาคุณสูง และคนที่จ่ายให้เวลาของคุณ จะตีราคาคุณต่ำเสมอ นี่คือกฎของความร่ำรวย คุณจะทำงานแบบขายคุณค่า ไม่ทำงานแบบขายเวลา คุณจะไม่เป็นลูกจ้างทั่วไปที่ขายความสามารถทั่วไป พูดง่ายๆก็คือขายแรงและเวลาเพื่อให้ได้เงินเดือน ซึ่งใครก็ทำได้ คุณอาจจะมีเงินเดือนหรือว่ารายได้ที่ไม่แย่ แต่คุณไม่มีวันที่จะมีเงินเท่ากับคนที่ขายความสามารถคุณค่าตัวเอง และอย่าติดกับดักที่ว่าคุณก็ขายความสามารถเหมือนกัน ไม่งั้นเขาจะรับคุณเข้าทำงานหรือเปล่า คุณขายความสามารถที่ไม่มีอะไรโดดเด่น และไม่ใช่คุณคนเดียวที่ทำได้ เขาถึงได้จ่ายเงินเดือนคุณแค่นี้ จริงๆแล้วเขาจ่ายให้เวลาของคุณ ไม่ใช่ความสามารถของคุณ เปรียบเทียบกับคนที่เงินเดือนสูงหรือว่ามีรายได้สูงกว่าคุณ10เท่า หรืออาจจะมากกว่านั้น ยุคนี้ไม่เกี่ยวกับการศึกษาแล้วครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่จำเป็นต้องเรียนมากหรือเรียนน้อยจนเกินไป แต่เขาสามารถลงมือทำบางอย่างเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ลองดูว่าพวกเขาขายคุณค่าของตัวเองยังไง นั่นก็คือขายความสามารถพิเศษที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้ และส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นความสามารถที่พวกเขาพัฒนาขึ้นในตัวเอง เพื่อสร้างคุณค่าในตัวเอง ที่พวกเขาจะขายได้ และเพิ่มราคาให้กับตัวเอง ที่สำคัญพวกเขาตีราคาเวลาของพวกเขาสูงมาก พวกเขาจะไม่ทำอะไรที่แลกด้วยเวลามาก และได้เงินน้อยๆ แต่จะทำอะไรก็ตามที่แลกด้วยเวลาน้อยที่สุด และได้เงินมากที่สุด ถามว่าทำไมคนต้องยอมจ่าย ก็เพราะว่าความสามารถและคุณค่าของพวกเขามันแพง ดังนั้นพัฒนาความสามารถของคุณให้มีความเชี่ยวชาญ แล้วคุณจะเริ่มมีค่า แล้วเวลาของคุณก็จะเริ่มมีค่าด้วย แล้วจะเริ่มมีคนจ่ายให้กับมูลค่าของคุณ แทนที่จะจ่ายให้กับเวลาของคุณ ซึ่งนั่นหมายถึงค่าตัวของคุณจะสูงขึ้น แต่คุณจะแลกด้วยเวลาที่น้อยลง ที่สำคัญตีค่าเวลาของคุณให้สูงขึ้น บอกตัวเองว่าอย่าเสียเวลา คุณมีเวลา 5 ปีที่จะต้องรวย และเวลาที่เหลือเอาไว้ใช้ชีวิต แล้วเราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะทำสิ่งที่เหลือเชื่อแน่นอนครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมมีคนที่หาเงิน 100,000 บาทได้ใน 1 วัน แต่คุณต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะหาเงินได้ 100,000 มันเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือคุณมีความพยายามและความสามารถไม่เท่ากันไง คุณอาจจะมีความพยายามที่จะหาเงินแบบสุดๆ แต่คุณไม่มีความสามารถที่จะทำได้แบบเขา เช่น มีไอเดียแบบเขา พูดได้แบบเขา หรือว่าขายได้แบบเขา หรือคุณอาจจะมีความสามารถ แต่ไม่มีความพยายามที่จะหาเงิน เช่น ไม่กล้า ไม่อยากเจอผู้คน ไม่ชอบถูกปฏิเสธ หรือว่ากลัวเสี่ยง กลัวเหนื่อย ดังนั้นถ้าคุณอยากจะทำให้ได้อย่างเขา จงพัฒนาทั้งความสามารถและความพยายามของคุณให้มากขึ้น เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสเลือกชีวิตที่คุณคู่ควร มีอิสรภาพทางด้านการเงิน อย่ายอมใช้ชีวิตอย่างคนที่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน ไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต เพียงเพราะว่าคุณขี้เกียจจนเกินไป ที่จะทำให้ตัวเองมีคุณค่า มูลค่า และได้รับสิ่งตอบแทนที่มากกว่านี้ จำไว้ อยากขายคุณค่า คุณจะต้องมีคุณค่า และสร้างตัวเองให้มีคุณค่า และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้มีฟรีคลาสครับ Game Changer สั่งจิตให้รวยเหนือดวง เป็นการศึกษาในเรื่องของ NLP และกฎแรงดึงดูด ถึงสภาวะจิตที่พร้อมจะดึงดูดเงิน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ NLP กฎแรงดึงดูดเชิญนะครับ อันนี้เรียนฟรีที่ Facebook กลุ่มปิดครับ ซึ่งโอป้าเองนะครับจัดทำคลาสฟรีปีละ 1 ครั้งใน Facebook กลุ่มปิดนี้นะครับ คุณสามารถขอเข้าไปได้ที่ Line @OPPAESN หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอนะครับ ลงคลิปวิดีโอ 30 มกราเป็นต้นไป เรียนได้ 15 วันครับ